นินรายการเป็นวาไรตี้โชว์เป็นอะไรอย่างนี้ต่างๆได้แบ่งกันเหลือสี่หาพันแต่กับไฟบ่พ่อ จ้างสีไปเฮ็ด เจ้ากับปามค่อยๆแน่อันใดก็ได้ คอยบอกแล้วว่าอย่าเฮ็ดก็เฮ็ดก็ก็แล้วแต่เรียนรู้ไปทุกคนมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มี ตอนแรกห้ามแล้วพอไม่ห้ามเราก็เลยพอห้ามเราไม่ทำแล้วก็เลยเอาทำลองดู ทำลองดูก่อนพอเขาทำแล้วเขาก็รู้สึกว่าเออไม่ทำแล้วสักไข่ข่อยเสียบอสบิ๊กนอกสัน พอเจ๋งมาแล้วพออ่านเขาโกงมาแล้ว สักไข่ข่อยเสียข่อยเสียบอสบิ๊กนอกสัน แล้วว่าเราอยากหาแนวให้ผู้เฒ่าเฮ็ดอยู่บ้าน อยากหาแนวให้ผู้เฒ่าทำอยู่บ้านอยากหาแนวให้ปู่ให้ย่าเฮ็ด ปู่ย่าบอกแล้วอยู่ซื่อนั่นเจ้าของมาหาเงินนี่ ใครก็เงินเงินถุงเงินทันจะเขาไปทะลุงเบิดเบิดแล้ว เบิดคักแล้วบัดนี้เงินบัดนี้เฮ็ดอะไรบัดนี้ไปน้ำร้านอาหารเบิดแล้วแทนที่จะมีเงินใส่เสียบ แทนที่จะได้ใส่เงินเสียบ สี่สี่แสนห้าแสนเอาไว้สั่นผ่อนรถงวดรถไปจาง สิไป เบิดแล้วเงินสุขนาดพี่น้อง ร้านอยู่ขอนแก่นนี่ก็ครับ อันนี้เงินอยู่กันพยาพูดไปเปิดร้านชาบูอีหยัง กาลาอีหยังพะนั่น เงินเสียแสนด่ารถได้บางรายเดือนเด้อเอ้ยเดือนผ่อนรถได้บางรายเดือนนึงเด้อ คอยบอกเลย คอยบอกทุกคนล่ะใครจะเปิดกิจการอย่างเงี้ยเปิดเห็นบอสบิ๊กเปิดจะมาเปิดแข่งบอสบิ๊กรวด บอสบิ๊กมันคนละแบบกับอันทุกคน ข่อยมันก็คนละแบบกับอัน กับอันมูเจ้ามูเจ้า อยากได้บ่มีเงินมีคำใส่มาบอกฉันนั้นจะผ้าเฮ็ดผ้าสางผ้าขายของ ตั้งคืนว่าคืนกับขายที่เราออนไลน์บ่ได้ลงทุนพระบาท สีเฮ็ดให้สีว่าให้สีวางแผนให้ ช่วงนึงนั่น ช่วงนึงนั่นเพิ่นมีหยังเพิ่นบ่เพิ่นบ่ปรึกษาข่อย เออข่อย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 ก็ร้อยเขียนอยู่บ้านเฮ็ดหยังก็คือว่าบ่ปรึกษาบอส พูดปรึกษาบอสโนดข่อยก็เลยวางซี่ข่อยก็เลยอันจมใหม่ช่วงนึง ช่วงนึงข่อยจมใหม่คู่ชินจางบ้าน สิเปิดนั่นเปิดนี่สิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เซียนเฮ็ดปิดหมอลำอะไรนี่บ่ปรึกษาบอสบิ๊กช่อค่ำ ขาดทุนมาเป็นยังไงแน่ละบัดนี้ ไปปรึกษาแต่บอสโนดบอสโนดบอสโนด ปรึกษาเพิ่นได้อยู่แต่ว่าเขามานำกันแต่แรกเขามีอย่างเขาซอยกันเพื่อนเด้อ บ่ต้องมาเกรงใจนั่งมาเกรงใจมันคือเดี๋ยวว่าน่าสิเกรงใจหั่นล่ะ น่าสิเกรงใจบอสบิ๊กเพื่อนเพื่อนล่ะ ได้ไปปรึกษาบอสโนดฉันก็เลยว่า บอสโนดเราเป็นไผหูจากเธอหมู่บ้านนี้เธอคงจากฉันมากแต่เธอบ้านเป็นคู่ชินจังโตเกียวไม่สิกุนตัว เธอก็มาปรึกษาฉันเธอสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เธอจะปิดอันที่เอาจ้างมาล่ำไปลงปิดวิกเอาเก็บบัตร เก็บบัตรไปแล้วบุยคนมันนี่เอาเงินเอาหมอลำไปลงไปอยากเฮ็ด อยากเฮ็ดหมอลำที่จ้างน่ะอยากเฮ็ดหมอลำอยากเอาหมอลำไปลงหลังเก็บบัตรเอาคนมาซื้อจะได้กำไร กระจายอีสานแล้วเขาสีไปเท่านึง กระรูป กระรูปมันเดี๋ยวไปยันตี รูปผู้รูรูปผู้รูเนี่ยคนบอกเขามันเป็นช่วงที่ว่า หมอลำมันหลายเนาะหมอลำมันหลายวง ข่อยก็เลยเครียดอักไข่อยู่อักเครียดอยู่บ้านเฮ็ดหยังก็บ่ปรึกษาเราไปเฮ็ดเองเออเอง ขาดทุนมากกับ มันก็แปลแก้ไขยากเด้อมันเฮ็ดแล้วมันบ่ได้เงินได้คำมันสิแก้ไขยากสนุก ก็ปล่อยเอาอยู่ ข่อยก็ปล่อยเอาอยู่ ไปเฮ็ดเฮ็ดหยังจังซั่น เพิ่นมีหยังเพิ่นไปปรึกษาบอสโนดเพิ่นสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ข่อยก็เลยว่า บอสบิ๊กบ่ปรึกษาบ่เออเอิ้นมากินข้าวก็บ่มา เอิ้นไป ชินจังนี่ฮู้จักความเบิดทุกอย่างแต่ว่าเอิ้นมากินข้าวบ่เคยมากินจักเทื่อ เอิ้นไปกินเอิ้นไปเที่ยวนำบ่ไปนำกันจักเทื่อจักเป็นอีหยัง จักเราเป็นหยัง ข่อยว่าโอ้ชินจังมาบอกนำกันดูมีหยังมากินเหล้าเอ้ยกินข้าวกินน้ำกินเหล้ากินยาเว้ากันดู ผมบ่เป็นคนบ่ดื่มครับผมบ่ไปบ่เข้าสังคมบ่หยัง ไปแต่น้ำมาลำมากว่าจังซั่น เอาขันอยากมังอยากมีก็ต้องไปน้ำผู้เขาประสบประสบความสำเร็จอยากอยู่เป็นอยากเป็นคนยังไงต้องไปกินข้าวร่วมโต๊ะกับคนอย่างนั้น ข่อยชวนไปตะวันแดงก็บ่ไปข่อยชวนไปแต่บ่ไปบ่เฮ้จะไปใส่จะไปอยู่จังไหนมาจังไหน เออข่อยก็เครียดอยู่ช่วงนั้นนะครับว่าเอิดมาจักเทื่อเอิดมากี่เขาบ่มาจักเที่ย จักมาติดธุระหลักธุระอีหยัง สีผ้าไปพ่อผู้หลักผู้ใหญ่สีผ้าไปพ่อนักธุรกิจนักธุรกิจต่อยอกต่อยอดไป มอมา มาลำมาก่อยผมไปผมก็กินเหล้าบ่บ่เป็นดอก บ่ บ่ได้ว่าต้องไปกินเหล้ากินยาไป เป็นพิธีรีตอง มันเมายากคุยจังแล้วเนาะยาก พอที่โอสวัสดี เมายาก พี่คนเก่งอีตอนดันทุลังเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดเอาเลยแล้วก็ เจเล่งลงกับจังว่ากัน เจเล่งลงเราก็จังกัน หูจัก สงสัยสงสัยครูเราอายที่บอสบอกแล้วบ่เชื่อความบอกกล้า บอข่อยบอกว่า ข่อยจะบอกเราเสมอว่า ฉันฮักเธอด้วยชินจัง ฉันฮักเธอคือจังคือยังพีคือน้องฉันเพราะว่าเธอกับมาน้ำฉันแต่แรก เธอก็ตัดสินใจมาอยู่น้ำฉัน ซี่แก้มมาอยู่ขาย้อนเธอ เธอเป็นอย่างเธอคือบ่ปรึกษาฉันเฮ็ดอย่างคือบ่ปรึกษาฉันแน่ อย่า คือปรึกษาฉันแน่ เป็นอย่างเธอคือไปเฮ็ดเองเออเองคิดเองทำเอง เออเขาว่า ผมก็นั่นนั่นนี่นี่นั่นนั่นนี่ ข่อยก็เลยว่าอยากเฮ็ดอย่างนั้นมาปรึกษา มาบอกสิพาทำ ถ้าอยากมีรายได้เสริมมาบอก สิพาเฮ็ดเพิ่นไปร้อยเฮ็ดอักเฮ็ด เงินมันมาจากหม้องนี้มาจากออนไลน์นี่ไปไปอักเฮ็ดเฮ็ดหยัง เช่นเรื่องหลักเราคืออะไรเราคือโตเกียวมิวสิกบ่แม่นไปผัดกะเพราขาย เฮาบ่แม่นเป็นเฮาบ่แม่นผัดกะเพราขายเฮาเป็น เกรงใจบอสบิ๊ก เก่งใจบอสบิ๊กอยู่ แต่บ่เก่งใจบอสโนติบ่เนี่ย คนที่คนเก่งใจคือบอสโนได้เราบ่ได้เป็นเราบ่ได้ว่าเป็นธุรกิจธุระอย่างกับโตเกียวมิวสิกเด้แม่นบ่เราบ่ได้มีธุรกิจธุรการอย่างส่วนใดส่วนเสียกับโตเกียวมิวสิกต้อง ปรึกษาเราแต่ว่าชินจัง ต้องปรึกษาบอสเยอะๆต้องคุยกับบอสเยอะๆเวลาชวนไปออกงานสังคมไม่ค่อยไปเวลาชวนมานั่นไปนี่ไม่ไป เลิกงานปุ๊บกลับบ้าน ประชุมเสร็จปุ๊บกลับบ้าน ไปนี่บอสพาไปหากันไปนี่ไปนี่บอ ไปนี่บอไปนี่บอเพื่อไปฉันบอบอกไปนางไม่ไป นางก็จะสตาร์ทบึ้นหนีเลยแล้วก็จะไปของนางจะไปแสงนั่งล่ะ ส่วนชีวิตส่วนตัวเขาแต่ว่าบอกความไปใจเขาหรอกว่าว่า ถ้าไปน้ำบอลมันก็สิไปเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เขารวยเขายังเขาก็สิพามาบางเขามีสันดอก เขาไม่อยู่ขอนแก่นเขาก็มีเขาสมือเนี่ยเขาก็ไปน้ำผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาดูใครเนาะ เขาก็ตอบตอบเข้าเขาไปหาท่านท่านกับภาพเป็นงูทางนั้นนี่นู่นกันมี connection ข้อสังคมทุกวันนี้การประกอบธุรกิจหรือว่าการเดินในสังคมของนักธุรกิจหรืออะไรเงี้ยขาด connection คือไปยาก ขาดผู้ผู้ใหญ่เอ็นดูก็ก็ไปยากอีก ยิ่งทำธุรกิจกลางค่ำกลางคืนนี่ไม่มีผู้ใหญ่เอ็นดูก็ยากไปอีก แบบขยากไปคือเก่าเพราะว่า อย่างที่บอกเหมือนเดิมว่า ต้องรู้จักไปเจอคนใหม่ๆบ้างถ้าเราอยู่แต่ในสังคม เดิมๆก็จะเจอคนเราเดิมถ้าไปเจอคนใหม่ คนที่อาจจะชวนเราไปทำนี่นี่อาจจะแบบ รุ่งเรืองก็ได้ คนหูเติงเหมือนคนบ่ฟังคนบ่ได้ หูเติงคุณจังหูเติงข้อยก็ฮักเล่าอะไรพี่น้องก็ฮักเล่าอะไร เออ ฮักมันอะไรผู้จังมันก็เป็นซ้ำน้องข่อยอะไรแต่ว่า มันเอาเอายากมันเอาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มีโครงการอยู่บ่เศร้า เออ เปิดนั่นล่ะเปิดนี่เปิดนี่ไปเงินเก็บเบิดบัดนี้ ส่วนสิได้มาได้ส่วนสิมีมาไล่มาได้ ส่วนสิเฮ็ดมาไล่ส่วนสิกว่าคืนว่าคืนได้นะพี่น้อง นั่นบอกยากบอกซอยข่อยแน่อันนี้กระได บอกซอยข่อยรวด อันนี้มันดีกว่าแค่กัน อย่ากินแต่บุ้งนะพี่น้องข่อยกระได จ่ายทิ้งทวนสุดท้ายให้โบนัส งานกีฬาสีจัดที่ไหน สถานที่งานกีฬาสีนะครับ เค เอส Soccer Club สถานที่งานกีฬาสีคือ เค เอส Soccer Club สถานที่งานกีฬาสีพรุ่งนี้ทำโปสเตอร์ให้หน่อยจ้า เอฟ ซี จะมาให้กำลังใจหน้าข้างสนามเยอะมากๆจ้า งานกีฬาสีคือ เค เอส โครงการอยู่บ่เซามันมีโครงการอยู่บ่เซาอีหลีไอ้เราแต่มีโครงการอยู่บ่เซาอยู่บ่อยู่ซื่อสิได้ออกไปสนามกีฬาพี่น้องไปเตรียมตัว ชีวิตฉีดยาจะเข้าก่อนฉีดยาแก้หวัดจะเข้าก่อน ที่เดิมที่เดิม ที่เดิมล่าสุดที่มีพาเหรดตะแรกแตกชึ่งน่ะเออสนามกีฬา เค เอส Soccer คนดู สามพันสามร้อย กด กดหรือยังกดนิ้วโป้หรือยัง ต้องให้น้ำตาลบอกจ้าน้ำตาลเนี่ยเขาโรงพยาบาลน้ำตาลเนี่ยเขาโรงพยาบาลเป็นย้อนอย่างน้ำตาลนี่พ่อเฮ็ดงานอยู่ผับแล้วกินเหล้าซุมือบ่หลับบ่นอน นอนเศร้าซุมือข่อยก็เลยว่าคันรักเจ้าของก็ดูแลเจ้าของด้วยลูกคันอยากยื่นก็ดูแลเจ้าของคันบ่อยากยื่นเจ้าของให้มีแนวกินเหล้าซุมือเฮ็ดแคชเชียร์เฮ็ดแคชเชียร์เสร็จแล้วกินเหล้าซุมืออยู่ร้านข่อยก็เลยว่าเฮ้ยเฮาเป็นเจ้าของร้านเฮากินซุบ่ได้ให้หยุดกินตั้งแต่นี้ต่อไปไหนไปเข้าฟินคลับอย่าไปกินคักหลายลูกค้าเขากินเขาก็กินเขาก็กินสลับปรับเปลี่ยนกันไปเจ้าของสิไปกินให้ลูกค้าซุมือกินเพราะดำพอดีอะกินได้แก้วสองแก้วกินเป็นเกียร์เป็นเสียลูกค้าแต่ไปกินเนี่ยมันนี่ล่ะน้ำตาลเขาโรงพยาบาลน้ำตาลนี่ก็ดูแลแคชเชียร์อยู่ฟินครับให้อ้ายให้บอสบิ๊กแต่ว่าน้ำตาลแรกๆก็ดีทำงานดีบัญชีดีทุกอย่างดีหมดแต่ว่าในความดีทำบัญชีร้านดูแลเรื่องเงินดีหมดแต่ว่าน้องจะดื่มสุราดื่มน้องรีเจนซี่เยอะกับเพื่อนๆคอยก็เลยว่าถ้าบอเศร้ากินถ้าจะกินซุมื้อซี่น่ะบ่รอดเออก็จะเป็นทางเขาก็จะซี่แง่แก่เออน้ำตาลนี่คันกินบ่เศร้าแล้วเทงานอยู่ตรงพับชูมือแล้วคันจะเป็นสิเป็นแลนน้ำลูกค้าลูกค้าซ่าเขาอะไรดิร่อยพ่อพันแม่อืมวันนี้ ก็สิกินหลายล่ะก็ก็เลย เข้าโรงพยาบาล น้ำตาลน่ะ บอกซอยข่อยแน่เนี่ยก็ได้บอกซอยข่อยเนี่ยหายซอยข่อยคือกัน โอ้ยข่อยเดี๋ยวปานไม่ลูก ปะข่อยเดี๋ยวปานไม่ลูกเบิดตำบล ขี่บอกเหี่ยวบอกกับมันผู้ใหญ่ฟินแลนด์ นั่นล่ะแต่ว่าไก่ลองทุกคนล่ะ ครูชินจังจะลองเปิดอาหารก็ลองเปิดไป น้ำตาลอยากลองใช้ชีพนี้ก็ลอง ก็ลองใช้ไปแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าไม่รักตัวเองไม่มีใครรักคุณแล้ว ต้องรักตัวเองก่อน เอฟซีเราน้ำตาลก็ไปบอกเสื้อไข่น้ำ ว่าอยากเห็นลูกค้ากินเป็นแล่นกินให้ลูกค้าบ่ได้ดิ ลูกค้ามาเที่ยวเข้าอยู่เหมือนสู้มือ ลูกค้าจอดมาจากต่างจังหวัดจากต่างประเทศลูกค้ามาจากสปป.ลาวลูกค้ามาจาก อะไรนี่ น้องกินสู้มือมันก็เลย เอนาเน่ มันเมื่อยกินแล้วมันว่ามันเมื่อยคนน่ะ นั่นล่ะอันนี้เป็นบัดเป็นไอย้อนอย่างย้อนให้งานหลายดิบ่ได้ย้อนกินเหล้ากินยาหลายดิกินอยู่กินซ้ำกินนั่นแหละพี่น้องบ่ได้กินเพราะปฏิอาดปานนั้นแต่ว่านี่เป็นมาเป็นไอย้อนย้อนอย่างที่ เป็นปีละเทื่อข่อยนะ ข่อยเป็นนั่นข่อยเป็นบ้าเป็นไอเนี่ยข่อยเป็นปีละเทื่อเท่านั้นล่ะบ่เป็นดวนดอก เป็นแล้วก็บ่สมอยบ่มานางอัน นอนเป็นไข้ก่อนนะทำงานไม่ได้บัวเป็นไข้เป็นบาดที่งานได้ ป่วยงานได้แค่นั้นเรื่องแค่นั้นซื้อ กินสายแล้วนั่งกินสู้มือโพด แล้วก็บ่บ่ฝ่าวนอนบ่พักผ่อน แล้วอายุกับบ้านหลาย เจ้าของคือกันดิเจ้าของนี่ก็บ่ได้ว่ากินหลายแต่ว่ายามออกกล้องก็แสดงซื่อเฮ็ดม่วนซื่อ อีนี่ ควายดันบ่ได้กะละปานนั้นแต่ว่ายามกินกับเฮ็ดออกม่วนเฮ็ดออกกล้องไหม เห็นกล้องก็เฮ็ดไปเฮ็ดใส่คนหาวนำมันสิแหม เออ เห็นกล้องก็เฮ็ดใส่คนหาวคนม่วนนำมันซื่อเด้